ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เมื่อยพี่น้อง <laughs> อ่ะก็หลังเลิกงานอีกเส้นเคยท่านผู้ชมนะบอกรายาครับพี่น้องครับไปกันเลยดีกว่าผมจะไปเริ่มที่เบ็ดห้าบาทท่านผู้ชมนะ กลับมาเหนื่อยๆก็ขอให้มันหมุนเองก่อนก็แล้วกันไปแบบเร็วๆเลยพี่น้องโอ้ย ก็หลังเลิกงานอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะเข้ามาดูยาจกผ่อนคลายสมองสมองหรือมาเพิ่มดีมาเพิ่ม ไมเกรนก็ก็แล้วก็มาดูท่านผู้ชมนะ ว่าเราจะรอดหรือจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะว้าวมากันเป็นก้อนเลยทีเดียวเสียแหละ แกไม่พักหายใจเลยกู <laughs> เอามามาดูกันวันนี้เราพาท่านผู้ชมออกมานอกอวกาศอีกสักครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ มาท่องอวกาศห้องมาเนี่ย มาดูกันว่าเราจะได้ เห็นดาวเคราะห์อะไรบ้างหรือ จะเปลืองน้ำมันมาดูเฉยๆนะท่านผู้ชม การที่เราจะไปเที่ยวรอบโลกเราก็เอาเราก็เสียค่ามาเที่ยวรอบโลกก็ สามล้านบาทนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เรามานอกโลกครั้งนี้เรามาด้วยเงินสามล้านบาทนะท่านผู้ชม มาดูกันว่า เราจะเสียเงินสามล้านบาทหรือเราจะได้หิน อัญมณีกลับไปนะท่านผู้ชมนะมามาดูกันนะโป้งเข้าไป โป้งเข้าไป มาหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โหมาเร็วจัดกันวันนี้ต้อนรับแบบอบอุ่นนะครับว่า มาเราออกมานอกอากาศแล้วก็ได้เข้าฟรีเกมกันแล้วท่านผู้ชมนะฮ่าฮ่ามาดิครับ เอิบเข้าไป เอิบเข้าไปอีกดอกหนึ่งฮะโอ้ยสวยๆดอกนี้ เออ เออเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งฟรีนะท่านผู้ชม ป๊าบดอกนี้ยังมาอยู่ยังไหลอยู่ท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เอออย่างนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าใจร้อนไปทำไมวัยรุ่น เอออย่างนั้นอย่างนั้น ไปก่อนตอนนี้ จะมากจะน้อยขอให้ไปก่อนเอออย่างนั้น เออ โอ้ยอีกอีกอีกกันนึงโอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเออ นั่นแหละท่านผู้ชมเราก็ยังได้เพิ่มอีกหนึ่งฟรีโอ้ เกือบ เกือบไปแล้ว โอ้ยคือเฝ้าแท้ โอ้ยเรียบร้อยฮะอ่ะก็มาสรุปฟรีเกมนี้กันแล้วก็ได้มาที่ ร้อยหกสิบสองบาทโอ้ท่านผู้ชมถือว่าต้อนรับได้ดีฮะ เลยว่าจะต้อนรับแค่รอบแรกหลังๆมาก็ให้กู ฟิว มาได้เลิกหมุนเองแล้วพี่น้องอ้าย เหยียดพักนิดหน่อยย้ายเสร็จนะพี่ชมมามา หมุนเองแล้วมันจังมันพี่น้องมา เออมาโอ้ยสวยฮะเรียบร้อยโอ้โหกูเพิ่งออกมาเมื่อกี้เข้าฟรีเกมแล้วท่านผู้ชม ออกปุ๊บเข้าปั๊บ พอเข้าปั๊บพอออกปุ๊บเลย <laughs> เอ้ยยังไม่ปุ๊บยังไม่ปุ๊บนะ ยังไปต่อฮะตอนนี้เออจะน้อยจะมากขอให้ไปก่อน เก็บตระกูลไปก่อนตอนนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่น้อง เออ สีฟ้าไปใสเออกลับมาอีกหนึ่งฟรีเลยเหมือนเดิมนะผู้ชม เออโอ้โหดอกหนีบาดจังไดเลยพี่น้องบีบินไปแล้วฮะตอนนี้ไหลลึบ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 ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วตอนนี้อือหือก็จบที่เมกะ สองสี่หกนะผู้ชมโอ้โห แป๊บเดียวเสียวทั้งซอยฮะโอ้โห อย่าฟาวอย่าฟาวอย่าฟาวเอออย่างนั้น อ่าได้คำอีกหนึ่งหมุนนะท่านผู้ชม อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเออ อย่างนั้นอย่างนั้น เออ อย่าฟาวคูณเจ็ดแล้วโอ้โห แล้วก็จบที่คูณเจ็ดนะผู้ชม กับฟรีเกมนี้เราก็ได้มาสามหนึ่งสองสามหนึ่งสี่นะผู้ชมโอ้ย เอาเรื่องมาท่านผู้ชม อ้าว จะได้ดีพี่น้อง โอ้โหตอนนี้ก็มาสามล้านเนี่ยผู้ชมก็ได้มาหกล้านเนี่ยตอนนี้ <laughs> สำหรับท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมครับแนะนำให้พอนะท่านผู้ชมนะก็เติมอะไรก็เท่าตัวนึงแต่ ขอหัวดื้ออีกสักหน่อยจะเป็นไรไปเนาะท่านผู้ชม มาแล้วก็ขอไปสุดกันแล้วกันเอาขออีกสักหน่อยนะผู้ชมมาที่เบสสิบฮะ ไปกันเลยครับพี่น้องอย่าไปถามโดนพนัน เขาสามารถแล้ว มันตกไปมันเกิดท่านผู้ชมโอ้ค่าบออยู่แป๊บนึงนะพี่น้อง เอามาหมุนเองเลยพี่น้องบไปเพิงอย่างละ ปั๊บ <coughs> มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมผมเห็นว่ามันกำลังจ่ายดีนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยขอไปต่อสำหรับท่านผู้ชมก็ถ้าเป็นท่านผู้ชมก็แนะนำให้พอนะแต่ถ้าท่านผู้ชมจะไปต่อก็ ไปต่อได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่รู้อนาคตเราย่อมไม่รู้อยู่แล้วนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะอนาคตจะเป็นยังไงตอนนี้ <laughs> ก็คือขอให้ไปต่อเพื่อท่านผู้ชมนะตอนนี้เผื่อจะมีอะไรดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูสักนิดหนึ่งนะ มือว่างๆตีนว่างก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยเด้อ อย่าจะแพงแห้งไรซ้ำกดไลค์กด subscribe ซื่อๆนะ อย่าเล่นบทโหดเข้าใจบ่ <laughs> มา เรียนต่อเลยพี่น้องเอ้ย มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ โอ้ย เอ้ยยังมาเรื่อยๆอยู่กับดอกนี้ ไหลเบาโอ้โหไม่ไหลนะ แต่ก็ยังถือว่าแตกสวยนะท่านผู้ชมเออ สวยแต่แตกด้านหน้าแบบนี้ก็สวยไปดิฮะ โอ้ยอีกสามก้อน โอ้โห อีกสามก้อนหนึ่ง เฮ้ยเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นเหลี่ยมของเขาอะ มีสามก้อนแมวหนึ่งแมว โอ้โหดอกนี้เม็ดม่วงมาว่ายังไงล่ะครับปีกบินไปเลยฮะตอนนี้โอ้โหไหลไหลไหลไปแล้วพี่น้องบลูตัวไหลไหลไปแล้วตอนนี้โอ้โหสามร้อยแล้วพี่น้องขึ้นไม่กลับไปแล้ว ขึ้นไม่กลับไปแล้ว ขึ้นไปกลับไปแล้วโอ้โหจบที่สี่แปดศูนย์นะผู้ชมที่เมกาวินนะท่านผู้ชมว้าว แจ๋วพี่น้องแจ๋วโอ้ยเขาพี่เกมมาเนี่ย ไม่ยังไงเลยพี่น้อง โอ้โหแม่งแตกดีจัดว่ะวันนี้ ถือว่าได้แล้วนะสำหรับเกมนี้ท่านผู้ชม ไปตามกันได้เลยนะที่ลิงก์ ด้านล่างคลิปนะท่านผู้ชม ใครอยากตามนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมโอ้ย จังเลยดีพี่น้องผมแนะนำให้พ่อเลยพี่น้องแต่ มันกำลังแตกดีป่ะผมขอไปต่อยจักหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> หัวกูซะเป็นดื้อตายมันเนาะ หัวดื้อก็แบบนี้นะท่านผู้ชมนะ หมดก็ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมนะแต่ท่านผู้ชมผมแนะนำให้พอจริงนะ แต่มันเป็นยังไงล่ะพี่น้องมันกำลังแตกแมว เออไม่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ไม่อยากเศร้าหรอกแต่ผมแนะนำให้เศร้านะเพราะโอ้มันกำลังแตกพี่น้องไปเบิ่งกันต่อไปเบิ่งกันต่อ อืม ข้าตะบอกเมื่อก็กดไปอย่างเดียวตอนนี้พี่น้องเอ้ย เออโอ้โหดอกนี้มาจังไดดีโอ้โหร้อยแปดท่านผู้ชม โอ้โหมันไม่ไหลอีกอันเดียวโอ้โหอีกอันเดียวพี่น้องอีกอันเดียวนึงนี่แม่ โอ้คุณมันเงินแจงแท้ว่ะ อีกก้อนเดียวโอ้โห อืม โอ้ยเน็ตก็มาน่วงบาทเนี่ย ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินนะท่านผู้ชมนะ ถ้ามีปัญหาทางการเงินก็ก็เหมือนเดิมมาใต้คลิปใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะใต้คลิปใต้คลิป <laughs> โอ้สี่ร้อยป่ะน้อยผู้ชมไหม เออ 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 แม่งไหลรัวๆครับตอนนี้โอ้โหแม่งเอ้ยตายละกู อย่าฟาวโอ้โหโบใจเลยครับ เอออย่าฟาวอย่าฟาวป้องเข้าไป โอ้โหตัวแพงครับผู้ชมโอ้โห big win เข้าไปแล้วโอ้โห big win มาแล้วพี่น้อง big win มาแล้วว้า ถึงได้เลยพี่น้องโอ้เสียเซนแล้ว ไหลไปแล้วครับตอนนี้ไหลไปแล้วที่สี่ร้อยแล้วท่านผู้ชมขึ้นไปห้าร้อยแล้วที่ super mega win แล้วท่านผู้ชมเอ้ยจบที่หกร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง ซุปเปอร์พี่น้องซุปเปอร์โอ้โหเข้า free game อีกต่างหากอะโอ้โห เฮ้ยมันจบ free game นี้ใครไม่พอก็แล้วแต่แล้วท่านผู้ชมนับตอนนี้ผมคือผมพอแล้วท่านผู้ชมจบ free game นี้คือพอแล้วมันจะแตกดีขนาดไหนก็พอก่อนนะผู้ชมนะ ตอนนี้ลุ้น free game ไปก่อนฮะโอ้โหอย่าฝ่าอย่าฝ่า โอ้โหแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เสียดายฮะอืแล้วก็จบทันที หกแปดหกนะผู้ชมโอ้โหเลขสวยนะเลขสวยนะโอ้ยใครไม่พอก็ไปเล่นเองซะนะครับนะใครไม่พอก็เล่นต่อไปเถอะผมพอแล้วท่านผู้ชมนะ ถือว่าจะแตกดีขนาดไหนก็พอเพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันไม่แตกมาเลยนะมันจุบจุบจุบมามันไม่มาเลยผมนึกว่านั้นละ ขอตัดเตะซะก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยเนี่ยแตกท่านผู้ชม อืมเอาก็เทปเลิกพอท่านผู้ชมนะเอาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปติดตาม ดูแล้วผมจะเล่นให้นะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ